สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง NIKKI_CHAN นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม VHS Collection Good Night เป็นเกมที่อืมจะว่าไงดีล่ะ สยองขวัญ ใช่ เราก็ไม่มีอะไรพูดเยอะแล้วล่ะ เราไปเล่นเกมกันเถอะนะ Let's go อะไรวะ Totally Normal Day ฉันอยู่ที่บ้านแล้ว ฉันหิวมากเลย ฉันต้องการกินอะไรบางอย่างหนึ่งอ้าว นั่นเนเอิมฉันควรที่จะกลับบ้านนะ โอ้มากาดมีรถผ่านด้วย โอ้โว้เฮ้ยมึงขับรถดีๆหน่อยดิโอ้ย แม่งเอ้ย เกือบโดนรถชนแล้วไงล่ะ อ้าวพอกูข้ามปุ๊บแม่งรถไม่มี ตลกจริงๆ ผมว่าแถวบ้านผมมันไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยอะแล้วทำไมถึงมีป้ายรถเมล์ตรงนี้ล่ะ บ้านเรานี่รวยสุดเลยนะเนี่ย มีป้ายรถเมล์ตรงตรงหน้าบ้านด้วยอะแล้วมันไม่มีชุมชนด้วย โอ้ กด E อ๋อ กด E หรือกดคลิกก็ได้ ผมคลิกดีกว่า คลิกง่ายง่ายๆดี โอ้ นี่เป็นห้องนอนของเรานั่นเอง yes k โอ้ เป็นห้องที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราอยู่คนเดียวนี่นะ อยู่คนเดียว อยู่ในป่าคนเดียวซะด้วยสิ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นกับห้องครัวที่ติดด้วยกันสงสัยตรงนี้เป็นห้องน้ำชัวร์อืม ไม่ขนาไม่น่าเข้าห้องน้ำเลยล่ะ น่ากลัวมากอืมเราจะต้องไปกินข้าวสินะ วันนี้ไงข้าวอุ้ยวันนี้กินกับไข่ตุ๋นปะเนี่ย ฉัน ฉันเดาว่าฉันต้องกินมันแล้วนะ แต่อย่างแรกเลย ฉันจะต้องเอามันอุ่นกับไมโครเวฟก่อน โอเค อุ่นไมโครเวฟตึ๊บ ฟังเพลงก่อนไหมฟังเพลงใครใครเคาะประตู ใครเคาะประตูสวัสดีครับผม
Hey there.
เฮ้ย สวัสดี โอ้ โอ้ สวัสดีครับ ผม
I'm your new neighbor. My name is.
ฉันคือเพื่อนบ้านใหม่ของเธอน่ะ ฉันชื่อว่าบอนโด เบนดอหรือบอนดอวะ อ่านไม่ออกจริง โอ้ สวัสดีครับผม ยินดีที่รู้จักครับผม แต่มันไม่ดึกไปหน่อยเหรอครับ
Oh, I'm really sorry.
โอ้
I was just excited
นี่ขอฉันขอโทษจริงนะแต่ฉันเพิ่งออกมาพบกับเพื่อนบ้านใหม่ของฉันเองน่ะ
new neighbors.
เอืมก็ ก็โอเคครับผม ก็ ก็โอเคฮะ
Alright, I will see you later.
ไม่มีปัญหาหรอกนะ
Bye.
โอเคละเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ บาย โอเคครับผม ลาก่อนนะครับ โอ้ มีเพื่อนบ้านเลย โอ้ มันช่างซื่นใจจริงๆเลยอะ ตอนนี้ข้าวคงจะอบเสร็จแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ฉันยังชอบกิน ฮะ on the couch อ๋อ คือฉันชอบกินบนนี่สินะ เราต้องกินที่บนโซฟา
And in the latest news, the new twenty-four seven supermarket finds huge success after only being open
โอ้ shit กิน ไม่มีช้อนเลยเหรอพี่
The
Recommend you that you come here.
เป็นสถานที่ดีๆมากเลยครับคุณแล้ว
All right, thank you for your opinion, Mister Abdullah.
ก็ผม มีอะไรที่จะบอกส่งท้ายหรือเปล่าครับผม
So, um, that was it for you.
อ่ะเดี๋ยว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  กำลังเข้าไปอย่างนั้นเหรือ
Following me.
ว่าจะแนะนำช่องช่องเราสักหน่อยเอ้ย อุ้ย กำลังดูแบบโอ้โหกำลังถึง จุดไคลแม็กซ์โอ้ยโอ้ยฉันง่วงเหลือเกิน โอ้ยง่วงจังเลย ว้ามาม่าก็ยังไม่หมดเลยเฮ้ย นี่ฉันเป็นใครแล้วเนี่ย นี่ฉันต้องเดินไปไหน กดกดพอสไม่ได้ด้วยนะ นี่ฉันต้องเดินตามทางไปหรือนี่ไอ้บ้าเอ้ย แกมันเฮงสวยเหลือเกิน เสียงดูหล่อจังเลยฮะ โอ้โหแล้วเราต้องเดินตรงอย่างเดียวเว้ยทุกคนถ้าเราแบบเดินข้างมันช้าซะด้วยสิเฮ้ยนั่นอะไรน่ะ ดูฉันคิดไปเอง โอ้ฉันเจอกระท่อมหลังนึงแล้ว เป็นฟ้าที่สวยงามดีจริงๆเลยล่ะดูสิ เฮโต ดูท่าจะไม่มีอะไรตรงนี้นะ เอ๊ะเป็นกระท่อมหลังหนึ่ง ว้าวแหว่เย็ดไอ้ What the fuck ตกใจหมดเลย โธ่แกนี่เออเออใครแล้วเนี่ย แล้วแล้วฝันนี่มันฝันอะไรกัน โอ้ my god หัวของฉันนี่เจ็บเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะนี่ฉันอยู่บนเตียงเหรอเนี่ย นี่ฉันไม่ได้หลับบนโซฟาอย่างนั้นเหรอ โอ้ดีละ ฉันจะต้องอืมคิดมากไปเองเหรอนะ ฉันควรที่จะกลับไปนอนแล้วก็ไปทำงานในวันพรุ่งนี้ โอ้ จากวันที่น่าเบื่อในวันทำงาน มันก็แค่คิดว่า ผมก็ยังคงคิดว่าในคืนนั้นมันเป็นอะไรกันแน่เลย ผมหมายถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในที่ที่นั้น แต่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะ มันไม่มีเหตุผลหรอกนะประมาณนี้ ฉันก็ยังจำได้ที่จะเห็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ใน หน้าต่างของฉัน ฉันต้อง ฮุลุชินาติง ฉันจำได้ว่าฉันจะต้อง ออกจากร้านค้า บนโต๊ะของฉันและฉันก็ต้องไปเอามัน แล้วก็ get stuff จากซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ผมไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ โอ้มาก็อ๋อ นี่ไงไปปะฉันจะต้องไปช้อปปิ้งนะ เอ๊ะหรือว่าต้องเดินไปทางนี้ โอ้นี่ไง ตรงนี้ก็เป็นเพื่อน โอ้ อ๋อ โอเค โอเค สงสัยผมอ่านผิด ผมต้องไปเอาบัตรไอ list ซูเปอร์มาร์เก็ตจากห้องนอนของฉัน โอเค อ่า มีน้องแมวด้วย กด Tab โอ้ my god โอ้ นี่คือ shopping list ว่าไงน้องแมว ว้าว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 น่ารักจังเลย เฝ้าบ้านหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อมา เฝ้าบ้านดีๆนะเจ้าแมว ฉันจะเรียกเจ้าแมวว่าดกดำแล้วกันนะ นี่คือเพื่อนบ้านของเราเอง แล้วตรงนั้นก็รถใช่ไหมล่ะ ว้าว ผมก็คิดแล้วนึกว่ามีบ้านอยู่แค่หลังเดียวซะแล้วสิ นี่คือเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งทางเข้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะนะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันอยู่แล้วนี่นะ วิ่งวิ่งได้ วิ่งได้คงไม่เหนื่อยหรอกใช่ไหมถ้าวิ่งได้ โอ้ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยทุกคน เฮ้ยถ้าเหนื่อยเลยแย่เลยนะ อันนี้คืออะไร เตโต โอ้ นี่ยังไงล่ะ market get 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 โอเค ก่อนข้ามถนนต้องดูซ้ายดูขวาก่อนนะครับผม โอเค เอาถึงที่ห้างลอสลาซีหรือที่ตลาดนี่เอง มาด ตลาด market นั่นแหละ ตีดอง ตีดอง สิ่งแรกเลยคือเราจะต้องไปเอาขนม วิอะไรเนี่ยอ๋อนี่มายองเนสจ้า เอานม เอ๊ะของอื่นอยู่ไหนล่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ซอสมะเขือเทศ โอเค ซอสมะเขือเทศแล้วเราเอาอะไรต่อ พนักงานอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ พนักงานอยู่ด้วยฮะ สวัสดีครับผม ทำงานเป็นไงบ้างครับ หน้าแบบคำเครียดจังเลยนะครับผม แต่ขอให้สู้ๆนะครับผม โอ้ นี่ไงขนมชิป ทริป โอเคสวัสดีครับ คุณมาหาซื้อของอย่างนั้นหรือ
Oh,
สวัสดีครับ ผม
what are you doing here?
โอ้ ว่าไง นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับผม ผมแค่มาซื้อของ ครับ
Yeah, it seems pretty empty here.
อ่า ใช่ รู้สึกว่ามันจะว่างเปล่าที่นี่นะ ให้ฉันอืมเกี่ยวกับเวียดบายนะ เหมือนกันครับ
And isn't the store closed
คือแล้วแปลยากว่ะ
show?
และในร้านค้าเนี่ย มันมาจากริกโชหรือเปล่า ใช่ครับผม ใน episode หรือตอนที่ของเมื่อวานนี้มัน มันโคตรจะโอดเลยอ่ะ
Odd? How?
โอ๊ตยังยังไรอย่างนั้นหรือเพราะว่าตอนจบนั้นลิกวิ่งหนีอะครับ
R- running, the episode was short, yes, but it was normal.
วิ่งเห รอแต่ episode หรือตอนนั้นอะมันมันสั้นนะ ใช่แต่มันก็ปกติหรือเปล่า ฮะ โอเค เขาหมายถึงนี่ปะได้ดูเรื่องลิกลิกหรือเปล่า เหมือนเมื่อเมื่อวานที่เราได้ดูหนังไป หรือดูรายการนั่นไป สรุปแล้วแม่งก็โดนเจอผีเข้า โอเค แล้วของที่เราจะซื้ออยู่ไหน นี่ไงน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งอ่าได้น้ำผึ้งแล้วเหลือข้าวกับแป้ง ฉันจะต้องบัก บล็อก โอเคนะโอ้ยโอ้ยนี่แป้งหรือข้าว ข้าว แล้วแป้งล่ะ นี่แป้ง โอเค เราได้เวลาที่ไปซื้อของกันแล้วเอ้ยเราได้เวลาที่จ่ายของกันแล้วล่ะ เย่เย่เย่สวัสดีครับผม
Is that all?
นี่นะทั้งหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วครับผม นี่แหละทั้งหมดครับผม
All right, that will be seventeen euros.
โอเค ทั้งหมด สิบเจ็ดเหรียญห้าสิบแปดเซนต์จ่ายเลยครับ
All right.
โอเค
Thank you for shopping.
ขอบคุณสำหรับมาซื้อของที่นี่นะ ลาก่อนนะครับผมแอมฉันหิวข้าวเหลือเกิน เอาละเดี๋ยวเวลาที่ฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะ วิ่ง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 กลับบ้าน วิ่งกลับบ้านเลย เพราะฉันหิวมากๆเลย รอยอะไรเนี่ย รอยเขียดปะเนี่ย หรือรอย หรือรอยแมงป่อง อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ my god ดีนะที่ที่เรามาอ่านก่อน มีชายคนหนึ่งกับตาแดงข้างหนึ่งกำลังมองคุณอยู่ ดังนั้น พาฉันไปที่ Discord ตึ๊ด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 โอ้พาเราไป Discord แล้วแม่งเครื่องสั่นทำไมเนี่ย นี่ฉันลืมปิดไข่สั่นหรือ <laughs> วิแต่วิ่งเร็วจริงเหมือนกันนะเรา เตโตเตโตได้เวลากลับบ้านของเราแล้ว เราจะไปกินข้าวกันเถอะนะ เย่เย่เย่พาผมกลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้สถานที่นี้ผมมันมืดมากเลยทุกคน ขนาดผมเล่น ผม อะไร ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่จากตรงนั้นน่ะ น่ากลัวว่ะ เลยวิ่งกลับมาทางเดิมดีกว่า มันน่ากลัว ถ้าวิ่งกลางถนนก็ไม่ได้สิ เชื่อต้องถูกรถชนแน่ๆเลย โอเค ได้เวลาถึงบ้านของเราแล้ว เย่เย่เย่อย่างน้อยทางบ้าน หน้าบ้านคนอื่นมันทำไมมันดูไม่มีแสงแล้วดูบ้านเราดิ บ้านเรามันวิเศษยังไงล่ะ อ่า มา ขอลูบหัวหน่อยเจ้าแมว <laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจัง เมียวเมียวเมียวเนี่ย ฮิฮิน่ารักจังเลย ปิดไว้ก่อน มาจะมา อ่ะเปิดประตูไว้ก่อนเผื่อแมวอยากจะมาเล่นด้วย เปิดไฟตรงนี้ปึ๊บโอเควางของไว้ตรงนี้ เอ๊ะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนสิกูเพิ่งไปซื้อของมาไม่ใช่เหรอ นี่ฉันไม่ได้ทำอาหารนี่ใช่ไหมแต่แต่มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ Damn ฉันจะต้อง ซื้อยามาแล้วล่ะพรุ่งนี้ เฮ้ยฉันแค่ต้องกินมันใช่ไหมเนี่ยโอเค แล้วฉันก็จะไปนอน กินกันเถอะ โอ้ what the hell นี่เรานี่เราอยู่ไหน เราต้องเดินตามจุดนี้หรือเปล่าแล้วจุดแดงๆนี่คืออะไร อะไรกันเนี่ย มันโคตรจะลอยไปกลางอากาศเลยเกมนี้อะไรกันเนี่ย เฮ็ด ฮะ เกมนี้เล่นไงเลยเนี่ยเราเราไม่รู้ด้วยสิ
เออ
วิ่งไปเลยปั๊บโอเค แล้วตรงนี้คืออะไร อ๋อ แล้วทำไม เราถึงไปไม่ได้ล่ะ ยังงงอยู่เลยนะ ชึบอ่ะมา สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงแรงฤทธิ์ต่อไปก็สีเขียวแรงฤทธิ์ อ๋ออุ้ยโคตรเก่งเลย แดงเขียว ปุ๊บกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป กระโดดไป กระโดดไป กระโดดไปอุ้ย obby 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 Roblox obby Roblox ปุ๊บปุ๊บอืม เจ้าโอ้ obby Roblox มันง่ายมากเลย เจ้า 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 เจ้าเจ้า โอเคเราต้องกระโดดตรงนี้ อ้าวเฮียแม่เย็ด อะไรวะ นั่นนี่โอ้ ขอบคุณพระเจ้านี่ฉันอยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้ ดีละทุกๆอย่างนั้น ฉันจะต้องไป เอายา ไปซื้อเพื่อซื้อยาเพราะว่าฉันนั้น รู้สึกว่าฉันต้องหยุดแล้วล่ะ ว่าต่อ โอ้ตายแล้วเกมนี้มัน jump scare ถูกเวลาจริงๆเลยอ่ะไอ้บ้า น้องแมว น้องแมวอยู่นี่ น้องแมวผมไม่ไหวแล้ว ปึ๊บปิดประตู ล็อกประตูด้วยก็ดีนะ เรายิ่งอยู่คนเดียวซะด้วยสิ อ๋อหมายถึงร้านขายยาอยู่อีกอยู่อีกฝั่งนึง โอเค โอเค น่าตกใจเหลือเกิน เตโต มันโคตรจะ เงียบเลยล่ะ <laughs> เกมนี้มันก็ทำให้ใจผมนั้นสะดุ้งดีเหมือนกันนะครับผม <laughs> เออ แต่ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง NIKKI_CHAN ด้วยนะครับผม บอกไว้เตือนเพื่อเพื่อทุกคนอาจจะลืมว่าคลิปนี้มันดี <laughs> ผมรู้ว่าคลิปนี้ดี ผมตั้งใจเล่นมากเลยทุกคน ทุกเกมอะผมตั้งใจเล่นมาก <laughs> เพราะผมรักทุกคนอย่างไรนะ ว้าว ร้านขายยา มาสักที ไปหาหมอกันเถอะนะ สวัสดีครับ เอโต โอ้ยไม่มีของขายเลย มี list ไหม ไม่มี list สวัสดีครับพี่ พี่ดูอะไรอย่างเนี้ย
Hey man, what are you doing?
เฮ้ยสวัสดีพวกพวก นี่นายมาทำอะไรตรงเนี้ย ผมแค่ต้องการซื้อยานิดหน่อยนะครับผม
Alright.
เออเออก็โอเคดี แล้วทำไมคุณถึงดู shelf ที่ว่างเปล่านี่ล่ะครับ
I don't know, man. They are
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่พวก
so
เออไม่นับเลยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพวก
story.
แต่พวกเขานั้น สวยงามอย่างกับว่ามันสวยงามที่ กับ story ทั้งหมดเลย นี่หัวคุณดีหรือเปล่าเนี่ย คุณปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
Yeah, why?
โอ้ใช่ทำไมล่ะ เออโอเค งั้นเจอกันกันนะครับผม เพื่อนพลาดเรามัน จะเรียกว่าปัญญาอ่อนดีไหมเนี่ย ก็ช่างมาเถอะ เราไม่เกี่ยว มา
Hey, how can I
เฮ้ ฉันสามารถช่วยอะไรเธอได้บ้างเหรอเนี่ย อืม ผม รู้สึกอืมมึนหัวหรือแบบจิตหลอนมากเลยละ ผมกำลังหาบางอย่างนึงนะ
Alright, take this.
โอ้นี่ละ เอายานี่ไป มันจะช่วยได้ดี กี่บาทล่ะครับผม
Be nine ninety-nine euros.
มันเก้าเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์อะโอเค ดีละ มันอาจจะช่วยเราได้นะ งั้นเราต้องกลับบ้านแล้วล่ะ แล้วก็ไปนอน เราก็อยากมีรถซะด้วยสิ ทุกคนคนอื่นเขามีรถกันอ่ะ เราก็อยากมีบ้างอ่ะ โถเอ้ย เราน่าจะซื้อจักรยานมาก็ยังดีเนี่ย <laughs> ตายละ เฮ้ย ใครล่ะเนี่ย สวัสดีครับผม คุณคือใครเหรอ
Oh, hey man.
โอ้สวัสดีพวก อืม ทำไมคุณ ถึงอยู่ที่นี่ล่ะ
Don't worry about it.
ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกนะเอาล่ะครับผม แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะฮะ
Uh, trying to talk with a guy with the red eye.
กำลัง พยายามที่จะคุยกับใครบางคน ที่มีตาสีแดงข้างเดียว ผู้ชาย ฮะ ใครอะล่ะครับ
Yeah, I'm trying to get myself safe.
ใช่ฉัน กำลัง
You should do it before it's too late.
พยายามด้วยตัวฉันเองที่จะ อืม save save อยู่นะ แบบปลอดภัย เธอควรที่จะ ทำมันก่อนที่มันจะสายเกินไปเหรอ อ่าไม่นะครับผม ผมว่าคุณน่ะบ้าไปแล้วนะตอนนี้ ไอ้บ้าใครอยู่เรียบมันบ้าจริงเลย ถึงบ้านสักที เย่ เรามีไฟฉายเปล่าวะ กด G กด T กด H กด F กด H ไม่มี เอ๊ะดูว่าดูว่าเราก็มีหลังบ้านอยู่นะ มันคงจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเราใช่ไหม แล้วก็ เอ๊ะอะไรวะเนี่ยนี่มันเสียงอะไรกัน ฉันต้องไปเช็คมันก่อนแล้วล่ะ เสียงมาจากทางขวา โอ้ เจ้าแมวแกทำใช่ไหม แต่บ้านฉันมันก็มีรั้วเลยนะ มาแกมาทำที่บ้านฉันได้ไงเนี่ย โอ้ นี่ฉัน เออ นี่มันแตกตรงขอบมุมเลยนี่นะอ่ะไม่ละ ฉันคงจะต้อง กินยาแล้วก็กลับไปนอนแล้วล่ะ เต๊ะโตะ เอ๊ะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้แมน มันโคตรจะสยองเลยอ่ะ ไอ้บ้า แต่เราก็ไม่สามารถที่จะ แต่ผมไม่สามารถที่จะอยู่ห่างห่างไกลนี่ได้เลย ฮะ หาฉันอย่างนั้นหรือ ได้เลยเดี๋ยวกูจะหามึงเองไอ้กูอยากจะซกหน้ามึงว่ะโทษไทย นี่ฉันกำลังเดินมาหาแกอยู่นะ ฉันอยากตื่นแล้ว หาฉัน ผมต้องไปหาใน Discord ปะเนี่ย เอ้ยหานานแล้วเนี่ยทำไมเราไม่เจอใครเลยอะฮะ เราไม่เจอใครเลย ช่างเงียบงันเลยจริง อย่างน้อยก็เป็นแบบ ตัวที่บ่งบอกให้หน่อยสิว่าพวกว่าคุณอยู่ไหน โอ้ อะอะไรวะเนี่ย นี่เขามาเขามาจากลิกโชหรือเปล่า โอ้พระเจ้า นี่ฉันจะต้องหา ทางออก จากที่นี่แล้วสินะ สถานที่ที่ห่วยแตกนี่มันอะไรกัน โอเค ผมจะเอาหัว ห่างๆจอนิดหน่อย เพราะกลัวผี ว่าเราจะไปหาทำไมเนี่ย ตื่นขึ้นมาได้ไหมอะ <laughs> บังคับไม่ตื่น ว้าวแมน ใครละเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ผมไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ ดาม เมื่อคืนนั้นฉันฝันอะไรบางอย่างด้วยละ หรือมันก็แค่อ่ะ ฉันควรที่จะ ปล่อยมันทิ้งไว้นะ ดีละ ฉันหวังว่าวันนี้ โอ้มากาผมแปลไม่ออก วันนี้ผมต้องทำอะไรอะ กลับบ้านดีๆ แล้วเขาไม่บอกเลยว่าผมต้องทำอะไรด้วย โอ้ มีใครบางคนที่กำลังอาบน้ำอยู่ในบ้านของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันควรที่จะไปเช็คนะ โอ้ฉันสาบานได้เลยนะว่าฉันเห็นใครบางคน แต่กูไม่เห็นเลย โอ้พระเจ้า ให้ฉันไปนอนเถอะนะ โอเค ไปนอน หรือว่ามันเกมนี้มันจะมีแบบทางเลือกด้วยนะ อ่ะ นี่มันพลัง ของทีวีเหรอเนี่ย หรือเปล่าวะ ดีละ มัน ไม่ควรที่จะนอนที่บ้านอย่างนั้นหรือ งั้นให้ฉันนั้นไปเช็คที่ห้องของเธอ แต่อย่างแรกเลยฉันควรที่จะหาไฟฉายก่อน และมันอาจจะไปไปทางแบบหาที่ไหนสักหนึ่งสักที่หนึ่งแถวๆนี้ อ๋อนี่ผมเป็นใคร ผมเป็นใครเนี่ย โอ้ไฟฉายอยู่นี่ ไฟฉายอยู่นี่ ไฟฉายอยู่นี่ ผมเป็นเด็กเหรอ นี่ฉันเป็นเด็กหรือเปล่า เอ๊ะโต๊ะทำไมตัวผมเล็กล่ะ หรือว่าเกมหรือว่าเกมนี้มันจะแบบสื่อโอ้นี่นี่เราไม่มีเงา ดูสิสิ เราเป็นเราเป็นผีนี่หว่า เราจะกลัวผีทำไมซึ่งเราเป็นผี เกมนี้มันจะสะท้อนถึงตอนตอนที่เราเป็นเด็กด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าเราตัวเล็กด้วยนี่ไงอุ้ยมีทางออกเลย โอ้เราต้องขึ้นไปบนบ้านเหรอเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะ เกมนี้ให้ความกลัวกับคนที่กลัวความมืดจริงๆนะทุกคน เดโตะ เดโตะ อ่ะเข้าห้องไม่ได้เหรอเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย อย่างน้อยเกมนี้คงไม่ใช่เกมที่ต้องหนีผีหรอกใช่ไหม ผมไม่ค่อยชอบเกมที่จะต้องหนีผีเท่าไหร่ อ๋อนี่มันอะไรล่ะเนี่ย นี่ผมไม่เห็นอะไรเลย ถ้าผมแบบพูดคำหยาบอะไรไป ผมต้องขออภัยจริงๆทุกคน เพราะว่าผมต้องพูดจริงๆ โอ้ใครแล้วเนี่ย พ่อเหรอ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่พ่อของฉันนี่ และแล้วนี่คือ อะไรวะ intruder นี่มีมีดกับอยู่บนกล่องด้วย ตรง ตรงบันได ให้ฉัน ไปเอามัน และฉันสามารถที่จะใช้มัน เหมือนที่พ่อ อ่า อันนี้ฉันหรือเปล่า เอโตอยู่ตรงไหนกันนะ downstairs downstairs ไม่ใช่ตรงนี้ เอโต เอโต เกมนี้มืดเกินไปจนผมต้องใช้สายตาเยอะเลย เยอะหน่อยทุกคน หรือว่ามีดตรงนี้ โอ้นี่ไงล่ะ นี่ฉันมีมีดแล้ว ฉันต้องไปจัดการ คนที่ไม่ใช่พ่อของฉัน หรือว่าใช่พ่อของฉันวะ รู้สึกว่าผมจะแปลผิดแต่ผมต้องขออภัยทุกคนจริงนะครับผม ผมต้องขอโทษจริงๆฮะ แต่ผมก็จะพยายามที่จะแปลให้ดีที่สุด รักทุกคนนะครับ
รักทุกคนนะครับ
ตายซะ โอ้ เป็นเด็กเป็นเล็ก ทำไมถึงทำแบบนี้ โอ้ พระเจ้า ทำไมฉันถึงไม่เคยจำได้เลย ว่าฝัน ว่าฉันฝันเหมือนเมื่อวานเลย โอ้ ดีละ อย่างไรก็ตาม โทรศัพท์ของฉัน ควรที่จะติดตั้ง อืม โทรศัพท์ใหม่ และควรจะเป็นในห้องของฉัน ให้ฉันนั้นไปเช็คมัน คือยังไงวะ ผม ผมแปลกาก อุ้ย นี่คืออะไร ฉันไม่ควรที่จะไปตรงนั้นนะ อุ้ยแต่เสาไฟมัน มันพังอะ ไอ้ไรวะเนี่ย ไอ้ไร ไอ้ไรอะไรเนี่ย เจ้าแมวหาย เจ้าแมวหาย
Oh, hey man, I was about to call.
โอ้สวัสดีครับผม ให้ผม โทร โทรอะไรเหรอ นี่คุณเป็นใคร น่ะหรือเปล่าวะ
Yeah, to remind you I'm visiting.
นี่คือคุณคือ ใช่ เตือนผม เตือนคุณ ฉันคือ อ่า นักท่องเที่ยวหรืออะไรวะเนี่ย visiting โอ้ ใช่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  คุณ
Oh, well, anyway, I'm gonna be there in two hours.
ถูกแล้ว ล่ะ โอ้อย่างไรก็ตาม ผมจะอยู่ตรงนี้สองชั่วโมงนะ เออโอเคนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ ผม อ่า ฉันควรที่จะไปเอาโชเวลในส่วนของฉัน อ่า แต่ก่อนอื่น อ่า เมื่อตอนฝนตกแบบนี้เหรอ เอ๊ะ แปลยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนอาจจะแปลไม่ยากแต่ผมแปลยากจริงเว้ยทุกคน ผมกาก ผมโง่ ผมโง่อยู่ โอ้แมน เฮ้ยแมว แมว แมวไม่เล่นกับเรา เฮ้ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือแมวไม่เล่นกับเรา แมว ทำไมแมวไม่เล่นกับเรา เฮ้ย แล้วนี่คืออะไร เฮ้ย มันมองหน้า หรือว่า หรือว่าคนนั้นเป็นพ่อเรา พ่อครับผม เราไม่ได้เจอกันมานานเลย พ่อเราไม่เจอกันนานเลยพ่อ อ้าวไปละ อ๋อ ตรงนี้ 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 โอ้ โอเคละ ฉันแค่ต้องเอามันไปในที่เชด โอเค โอเคละ ฉันควรที่จะเข้าไป ฉันควรที่จะนอนหลับสักพักหนึ่ง ก่อนที่จอนนั้นจะมา ใช่แมวเล่นกับผมได้ยัง แมว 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 แมวไม่เล่นด้วย โอ้นี่เราก็ไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้วเนี่ยดูหิวข้าวจังเลยอ่ะ ไม่หรือว่าสามวันวะว้าได้เวลานอนสักที เออเสียงนี่มันมาจากห้องนั่งเล่นเหรอเนี่ย เช็คควรที่จะไปเช็คมันนะ เราเราควรโทรก่อนไหมอะโถเอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่เขาตายแล้วงั้นเหรอ ฉันต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะ โอ้ shit โอ้ จุดจบ อ่ะ เสร็จเกมละ อะไรวะ จบแล้วเหรอ โอ้ แมน คือผมจะว่าไงดีล่ะทุกคน เกมนี้คือเราจะย้อนวัยไปตอนเด็กๆใช่ไหม แล้วเราก็เหมือนจะคิดว่าคนนั้นไม่ใช่พ่อ แต่ที่จริงคือพ่อหรือใครก็ไม่รู้ เราก็เลยจำกัดหรือกำจัดนั่นแหละ แล้วต่อมาปุ๊บ เจ้าผีร้ายคนนั้น ก็เลยได้กลับมาแก้แค้นคุณนั่นเอง ซึ่งเกมก็มีแค่นี้มั้ง เกมนี้ออกจะดูเพ้อไปหน่อยนะ ผมผมคิดไปเองหรือเปล่า ในตอนที่คืนคืนแรกหรือตอนที่คืนที่สองอะที่มันอยู่ในอวกาศอะผมว่ามันดูเพ้อไปหน่อยทุกคน แล้วก็จบแล้ว ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง NIKKI_CHAN ได้ไหมครับผม มันจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด ที่สุดสุดๆเลยครับ คุณจะเป็น supporter ที่ดีสำหรับผมนะครับ ผมก็จะรักทุกคนตลอดไป บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย